สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม IL-2 Sturmovik Battle of Stalingrad นะครับ กับ ดี แอล ซี Tank Crew นั่นเองครับผม วันนี้เราก็จะมาทดลองขับเจ้าตัวรถ su หนึ่งสองสอง กันครับผม รถคันนี้ก็เป็นรถถังสัญชาติโซเวียตนั่นเองครับ ก็หลังจากที่โซเวียตนะผมเห็นความสำเร็จของรถสตุกสามเยอรมนีนั่นเองครับผม ที่ใช้เชสซีของตัวรถถังแพนเซอร์นะครับผมที่มานำมาดัดแปลงใหม่นั่นเองครับ สหภาพโซเวียตก็เลยทำตามนะครับผม โดยใช้เชสซีของตัวรถถัง ที สามสิบสี่ นั่นเองนะ แต่ติดปืนที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรกันเลย ก็นี่ฮะหน้าตามันก็เลยจะทรงเป็นแบบนี้นะครับผม โดย รถถัง Destroyer ของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันจะทรงแนวๆอย่างนี้นะผมสามารถ ยิงรถถังได้หรือยิงสนับสนุนทหารราบได้ด้วยนะครับผม มาดูชนิดกระสุนกันหน่อยนะครับผม ก็มีให้ใช้อยู่ สอง ชนิดนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นกระสุน High Explosive Shell นะ หรือว่ากระสุน เอช อี นะผม กระสุนระเบิดแรงสูงตัวนี้นะครับ ก็ทำงานง่ายๆครับ เมื่อมันไปกระทบกับเป้าหมายอะไรก็ตามแต่ มันก็จะทำการระเบิดและก็สร้างความเสียหายภายโดยรอบนั่นเอง แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น High Explosive เช่นเดียวกันนะฮะ แต่จะมีคำว่า Anti Tank ตามท้ายด้วยนะฮะ หรือว่าที่คนนิยมเรียกกันว่ากระสุน Heat นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะสามารถในการ เจาะเกราะรถถังได้ดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันจะมีตัวจุดชนวนตรงนี้ เมื่อเวลามันกระทบกับเป้าหมายเนี่ย มันจะทำการระเบิดสร้างความร้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัวเจาะเกราะเนี่ยด้านท้ายตรงนี้ทำการเจาะทะลุเข้าไปภายในตัวรถนั่นเองครับ การแต่งลาย ก็มี สามลายนะฮะ โอ้อันนี้เท่ดีแฮะ Winter นะฮะ เออมันอัปเดตใหม่ อ๋อ สามารถใส่หมายเลขนู่นนี่นั่นได้ เปลี่ยนสีได้นะฮะ โอเค ติดรูปได้เหมือนเดิมไหมอ่า ยังติดรูปได้นะผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัวรถ su หนึ่งสองสอง กันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องของ Driver นั่นเองนะ มาด้านท้ายตรงนี้ก็ น่าจะเป็น Gunner นะ แล้วก็ Loader Commander ตรงนู้น Loader น่าจะ สองคนนะ นี่ครับ อันนี้ก็ภายในตัวรถมุมมองของ Driver นั่นเอง เรามาดูภายนอกตัวรถกันหน่อยนะ นี่ครับ <laughs> ติดลายแบบ สวยงาม <laughs> อืม โคตรเข้า โอเค มีเสียงหมาด้วยนะ <laughs> โอเค ภายในตัวรถของ Driver นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่ามีอะไรมั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นกระจก โอเค เหมือนกันกับตัวรถ ที สามสิบสี่ อ่า การบังคับยังคงเป็นคันโยกนะครับผม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะฮะ อ่าก็ยังเป็นคันโยกอยู่นะครับผม เอ่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเข็มความเร็วต่างๆนะ เข็มไมล์ อันนี้รูปที่เราติดมา มันก็ยังเป็นภาษารัสเซียอยู่นะ เอ่อ ยัง งงๆอยู่นะครับ พอมันเป็นภาษารัสเซีย อันนี้ ก็น่าจะเหมือนกับ ที สามสิบสี่ นะครับผม ตัว Start นะ เราต้องสูบตัวนี้ก่อน อ่า เบาะนั่ง อันนี้น่าจะเป็นเกียร์นะครับผม โอเค นี่ฮะ มุมมองค่อนข้าง แคบนะ มุมมองแคบมาก นี่ เห็นอยู่นิดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมมาเปิดฝาก่อน อ่า นี่ฮะ เปิดฝาปิดฝา เออนี่เมื่อกี้เป็น เอ่อ เกราะนะผมนี่ฮะ อ๋อ นี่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  เราขยับตรงนี้นะผม ตัวคันโยกตัวนี้ เนี่ย ดึงขึ้นมาก็จะเป็นการ เอ่อ ดึงเกราะลงนะ ดึงเกราะขึ้นดินะครับผม แล้วก็ดึงเข้าไปมันก็จะเป็นการดึงเกราะลง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถกัน นี่ฮะมันก็จะปิด ปิดให้มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ อ่ะ ดึงขึ้น นี่ฮะ ดึงลง มองไม่เห็นเลยนะ แล้วก็ต้องใช้ของ Commander เป็นการบอกเอาว่าจะเลี้ยวไปทางไหน เดินหน้าไปตรงไหนอะไรยังไง ก็ให้ Commander บอกเอา โอเค เปิด จื๊บ นี่ฮะ ดูภายนอก <laughs> นี่ ปิด เปิด โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันครับ อันนี้สูบจริงๆด้วย <laughs> โอเค อ่ะ เข้าเกียร์ครับ เดินหน้า ดึงเกียร์ สอง สาม โอ้โห รถเร็วอยู่แล้วเนี่ย ก็อย่างว่าแหละนะฮะ มันเป็นตัวรถ เอส ซี ของ ที สามสิบสี่ ซึ่ง ก็ค่อนข้าง เอ่อ คล่องตัวอยู่แล้วนะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเค ถอยหลัง เอ่อ เอ่อ เปิดไฟ นี่มีไฟหน้ารถตรงนี้นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูไฟข้างหน้ากันหน่อย นี่ครับผม ไฟหน้ารถ <laughs> โอเค ปิด ชึบ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขับดูภายนอกกันหน่อย เดินหน้า ถอยหลัง โอเค เลี้ยวซ้าย โอ้โห เลี้ยวเร็วมาก โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ มันจะแท็กหลุดไหมนี่ เลี้ยวขวา อื้อหือ เดี๋ยวนะ เออ ลองเป็นเด็กแว้นดูหน่อย ขอดิฟหน่อย ไป โอเกียร์ อันนี้ฮะ ความเร็ว มาแล้ว โอ้ ดิฟ <laughs> แท็กไม่หลุดฮะ โอ้โห เหลียวมาดูตรงปืนตรงนี้คือค่อนข้างใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเป็น gunner ดูหน่อย นี่ครับผม มุมมองของ gunner นะ ก็มีอะไรมั่ง อันนี้ก็เป็นปืนนะผม ปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็ด้านล่างเป็นกระสุน อันนี้น่าจะเป็นตัววัดระยะนะ นี่ฮะ เอ่อ มีช่องตรงนี้ด้วยนะ ช่อง เอ่อ มองได้ เปิดได้หรือเปล่า อ๋อ มันไปเปิดข้างบน แต่อันนี้มันดูเหมือนจะเปิดได้อยู่นะ มันมี เอ่อ ตัว เนี่ย ตัวเปิดดำๆ สองอันเนี่ย แต่อันนี้มันไปเปิดข้างบนแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวปิดลงก่อน <laughs> หมุนปิดลง ทีละข้างนะ โอ้นี่ อืม กระสุนอยู่ด้านข้าง ปืนนี่ใหญ่หมดโตมโหฬาร <laughs> แต่ก็ยังเทียบจับเทียบเท่ากับตัว su หนึ่งห้าสองยังไม่ได้นะไอ้นั่นนี่ใหญ่จริงนะครับ โอเคนี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น commander นะแล้วก็ด้านท้ายนี่ครับคนโหลดสองคนครับ โอเค มีตำแหน่งอะไรมั่งอ๋อนี่เป็นศูนย์เล็งซึ่งเรามองไม่ได้นะเพราะมันติดอันนี้อยู่ ตัวที่ผมปิดลงเมื่อกี้นะผมเราจะต้องเปิด ขึ้นมา จึ๊บ เนี่ย เปิดออกทีละข้าง มันก็จะเป็นตัวศูนย์เล็ง ตัวนี้นี่เอง ถ้าคุณจะจะใช้งานปืนนะครับคุณจะต้องปลดล็อกปืนก่อน จึ๊บ อ่ะปลดล็อกเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกปืน นี่พอเราปลดล็อกปืนเราก็จะ ขยับได้แล้วนะครับศูนย์เล็งนี่เราก็จะ หันได้แล้ว ข้างนอกตัวนี้ก็จะหันตามนะไอตัว ข้างบน เนี่ยที่เราเปิดเนี่ย <laughs> มันก็จะหันไปตาม อันนี้ก็น่าจะเป็นตัววัดระยะนะเพราะว่าศูนย์เล็งเมื่อกี้มันไม่มีเดี๋ยวผมลองปรับระยะนะใช่เนี่ยเป็นการหมุนตัวนี้นะครับก็จะทำการ วัดระยะ หันเอียงไปทางซ้ายทางขวา นะครับโอเค ยกปืนขึ้นสูงสุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวกลับมาตำแหน่งเดิมกัน โอเค แล้วดันปืน ขึ้นให้สุดเลย สุดแค่นี้ฮะ ลองยิงดูหน่อย ตุ้มเป็นการกดตรงนี้นะฮะ อ่าปอกกระสุนลง เติมกระสุน สวยงามนะ แล้วก็ตัวขับ ปิดโอเค ยิงอีกรอบ นี่ฮะอ่ามีตัวดูดนะฮะนี่นี่ มีตัวดูดควันออกนะครับ มันจะอยู่ นี่ฮะตัวใบพัดอยู่ตรง loader นี่เห็นไหมทำงานอยู่หมุนหมุนเยอะเลย <laughs> โอเค แล้วอย่างอื่นล่ะเปิดอะไรได้มั่ง อันนี้ตัวเดิม อ่ามาตำแหน่งศูนย์เล็งนี่ ขยับมาตำแหน่งตำแหน่งศูนย์เล็งตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็จะมีตัว ปรับอันนี้ด้วยนะ ศูนย์เล็งข้างบน โอเค โอ้ย มีกางเขน <laughs> ไม่ใช่กางเขนดิ เคียวกับค้อนนะฮะ นี่ สัญลักษณ์โซเวียต โอเค นี่ฮะ มุมมอง ก็ดูดีนะ มุมมองใช้ได้เลย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมาป้องกันเลยนะ นอกจากจะเอาเหล็กลง ก็อย่างที่บอกครับผม คือมันถูกออกแบบมาให้ยิงสนับสนุนฐานราบได้นะ ก็จะคล้ายๆเหมือนกับพวก รถ เอ่อ ปืนใหญ่อัตราจรนะผม เนี่ย มันก็จะมุมมองศูนย์เล็งมันจะไม่มีอะไร บอกเหมือนพวกรถ ที่เราเคยทดลองขับผ่านๆมาเลยนะครับ ศูนย์เล็งมันก็ไม่มีบอก นอกจากคุณจะต้องดูตรงนี้เอานะครับ เพื่อทำการ วัดระยะ หรือไม่ก็ให้ commander นะครับ เป็นคนที่แบบ เช็ค ระยะของกระสุนตกอะไรพวกเนี้ย อ๋อ นี่หัน หันได้ด้วย <laughs> หันศูนย์เล็งได้ด้วยนะ นี่หันรอบเลย ยกขึ้นยกลงไม่ได้ฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เรามาดูมุมมองตรงนี้ล่ะ นี่ฮะ <laughs> หันดูได้ อ่า ศูนย์เล็ง จึ๊บ นี่ อันนี้ผมหัน หันใช้กล้องอันนี้หันนะฮะ นี่ วันนี้อะไรบังวะเนี่ย อ๋อ เผลอปิด เปิดออกหน่อย โอเค นี่หมุนรอบได้ โอเค ใช้ได้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของปืนอีกทีนะฮะ อันนี้ตัวหมุนนะฮะ ผมหมุนหันซ้ายหันขวา นี่ก็เป็นตัวหันปืนขึ้นลงนะผมยกปืนขึ้นลง นี่ฮะ เห็นไหม ปึ๊บ มาตำแหน่งเดิม แล้วก็หมุนล็อกปืนไว้ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเป็น Commander กันหน่อย นี่ครับผม มุมมองของ Commander นะครับ ก็จะสามารถเปิดช่อง อ่า ข้างบน ฝา นะผม ได้ นี่ฮะ ช่องนี่ <laughs> เพื่อทำการหย่อนปลอกกระสุนนะครับ ที่เรายิงไปออก <laughs> ยิงเสร็จแล้วก็โยนปลอกทิ้งนะฮะ นี่ฮะ วันนี้ก็เป็น ตัววัดระยะนะ ของ Commander โอเค ด้านข้าง เป็นกระสุน ตัวขับนะฮะ หัวรบจะอยู่ตรงฝั่งนู้นหมดเลย อ่ามุมมองนี้เห็นปืนได้ค่อนข้างชัดนะ อันตรงนี้นี่เป็นอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็น ตำแหน่งปืนหรือเปล่านะข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ gunner ยิงดูหน่อยแล้วกัน แล้วจะทำการ ดูมุมมองของ commander นะฮะ นี่ยิงเสร็จปลอกกระสุนออก โยนปลอกกระสุนออกข้างนอกรถนะฮะ แล้วก็รอบรรจุใส่หัวรบแล้วก็ตัวขับ อ่านี่ เอาดึงไอ้ปุ่มขาวลงก่อนแล้วก็ค่อยปิดนะฮะ โอเค ด้านข้างเอ่อข้างบนตรงนี้ นี่ฮะมีกระจกให้ส่องได้นะ เดี๋ยวเปิดไฟ ไฟสว่างสุด อ๋อใช้ได้ครับผม ปิดไฟ <laughs> โอเคศูนย์เลงอ๋อนี่ฮะ หันได้นะครับผม ยกขึ้นยกลงได้นะ มันก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวสูงๆตรงนี้นะครับผม นี่ <laughs> ยกขึ้นยกลงนะฮะหันซ้ายหันขวา หันได้รอบไหมอ๋อหันได้รอบเลยฮะ นี่ นะมันยกสูงสุด อ๋อได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาลงมา เอ๊ะ นี่มันวัดระยะกันยังไงแฮะ ไม่เข้าใจอยู่นะเนี่ย <laughs> โอเคครับเรามาลุยกันในสมรภูมิกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทรถ ไป let's go มุมมองก็ยังคงมองยากอยู่นะ เปิดฝาออกโอเคมองง่ายขึ้น แต่อันตราย <laughs> พอสมควรเลยไม่มีไม่มีอะไรป้องกันเลยนะฮะ ครับภายนอก อันนี้ผมก็มากับเพื่อนนะฮะนู่นตรงนู้นแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเป็น ที สามสิบสี่ เดี๋ยวเราตาม ที สามสิบสี่ ไป เจอเป้าหมายเร็วจังเลย
Движется на двенадцать часов. Удаление тысяча восемьсот метров. Бронебойным. Работаю.
โอเค Commander น่าเสียดายนะครับ Commander มันไม่มีช่องโผล่ไปเราต้องใช้ศูนย์เล็งตรงนี้นะครับผมในการหาเป้าหมาย ที สามสิบสี่ วิ่งไปละ ตามก้น ที สามสิบสี่ ไป โอ้ เจอแล้วฮะ เจอแล้ว จอดจอดจอด อ่า เป็น gunner โอเค ปลดล็อกปืน เอ่อ อย่าลืมนะครับ ปืนของเรานะครับผม อยู่ฝั่งขวา ซึ่งศูนย์เล็งจะอยู่ห่างจากปืนพอสมควรเลย ทำให้ยิงในระยะใกล้ค่อนข้างยากนะครับ ปืน ปืนศูนย์เล็งของรถถังโซเวียตส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้หลายคันอยู่นะฮะ ทำให้เล็งยิงยากมาก โอเค นัดแรก ยิงวัดระยะไป ก็ตก อยู่ด้านหน้านะครับ
Я, Марал, один. Вижу цель. Танк. Движется.
reload reload
На двенадцать часов. Удаление девятьсот метров.
โอ้โห Panzer ติดเกราะเสริมด้วย
Бронебойный. Работаю.
โอเค ผมใช้กระสุน heat นะ ยังตกใกล้อยู่นะ มันกี่เมตรวะ
Я, Барс, один. Цель уничтожена.
ห้าร้อยได้ไหม ห้าร้อยไม่ได้ก็ โอเค ประมาณเจ็ดร้อยดู โหพลโหลดนี่กล้ามขึ้นแล้ว <laughs> reload เร็วๆ
Я, Марал, один. Вижу цель. На двенадцать часов. Удаление. Малое. Метров. Работаю.
ยังไม่ได้อยู่ เอ่อ แปดร้อย แต่มันก็ตกใกล้แล้วเหรอฮะ โอ้ nice shot Panzer ฝั่งขวานะครับ พังไปละ คนรถออกมาจากรถกันละ ยัง ต่ำไปเล็กน้อย เก้าร้อยเมตร ยิงให้โดนยากมากอะ <laughs> ศูนย์เล็งมันห่างกับปืน พอสมควรเลย เราจะต้องวัดเผื่อด้วย ประมาณนี้ โอ้ ฝั่งซ้ายก็พังไปแล้วฮะ
Я, Морал, один, вижу цель, танк, стоит, на двенадцать часов, удаление, восемьсот
โอเค
метров,
ได้อยู่
бронебойным, работаю. Я, Морал, один, вижу цель, танк,
ยิงมันพวก
движется, на двенадцать часов, удаление, восемьсот метров, бронебойным, работаю.
โอ้ย กระสุนเด้งขึ้นฟ้า อืม โดน ไปเจาะลำบากฮะ เขาติดเกราะเสริม นั่นแหละ สวยงาม ต้องหวังทีสามสิบสี่อ่ะ นี่ขนาดกระสุนฮีทแล้วนะ โอเค โห ดูเกราะฮะ หลุดออกเป็นยวงเลย โอ้ ไนท์ช็อต อืม โดนอีกลูก คนโหลดเรากล้าม กล้ามโตแล้ว คือกระสุนเราตกใกล้อ่ะ มันมอง มันมองค่อนข้างยากเลยนะว่ามันโดนเต็มๆหรือเปล่า
Я, Морал, один, цель уничтожена. Я, Морал, один, вижу цель, на двенадцать часов, удаление, малое, метров, работаю.
อ่า นี่โดนเต็มๆ มันยังไม่พังอีกนะ ถึกมาก มันจุ เอ้ย โอ้ย มาตันหน้ากันพอดี โอเค โดน ตายยากตายเย็นซะเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห เพื่อนเรานี่แบบวิ่งเข้าไประยะประชิดแล้ว <laughs>
Я, Морал,
อ่า
один, цель уничтожена.
ไนท์ช็อต โอเค กว่าจะรู้เรื่องได้ ดูสภาพมันดิฮะ <laughs> ตายยากมาก อ่า เป็นคันสุดท้ายที่เรายิงได้ด้วยนะ นัดเมื่อกี้ ทางไปขึ้นชื่อผม เป็น Panzer สาม เอ็น นะ นี่ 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 ไอ้คันนี้เลย ไอ้คันนี้เลย นี่ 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 <laughs> สภาพเละมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน มันกันหน่อย นอกจากคันนี้นะ ใช่ไหม มันอยู่ตรงกลาง เออ เออ ที่นี่แหละ <laughs> ดูรอยกระสุนที่ผมยิงไป โอ้โห ดูดิ ด้านหน้า เพจล่าง ที่ผมยิงเข้าน่าจะเป็นตรงป้อมปืนนะ อือหือ โอ้จะตายได้ฮะ นี่ขนาดปืนหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ แต่มันก็ยิงวืดหลายลูกอยู่อะ <laughs> ตรงที่มันเป็นระเบิดตรงด้านหน้าตรงนู้นอะ แต่เกราะเสริมมันโดนเกราะเสริมด้วยนี่เกราะเสริมด้านข้างอะไรพวกนี้หลุดออกหมดเลยนะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การหัดขับตัวรถ su หนึ่งสองสองของสหภาพโซเวียตคันนี้ครับผมก็สวยงามครับทำโมเดลออกมาได้ดี งามมากๆเลยโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะผมถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ